New Normal เที่ยวอย่างไรหลังยุคโควิด -19 ก็เป็นเวลากว่า 3-4 เดือนแล้วที่คนไทยทั่วโลกแทบจะไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนกันแบบจริงๆจังๆ ก็เพราะเจ้าโรคระบาดโควิด -19 นะคะ ที่ทำเอาการท่องเที่ยวชะงักงันสั่นสะเทือนไปทั่วเลยนะคะ มาจนถึงตอนนี้สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยก็เริ่มดีขึ้น เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆมากขึ้น แหล่งท่องเที่ยวโรงแรม รีสอร์ท เริ่มทยอยกลับมาเปิดให้บริการกันอีกครั้ง ทำให้เห็นบรรยากาศของการท่องเที่ยว ที่เริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้น แต่ในยุคที่อะไรๆก็ต้อง New Normal เช่นนี้นะคะ ก็อาจทำให้การท่องเที่ยวแบบเดิมต้องเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งจะเห็นได้จากกิจกรรมด้านการท่องเที่ยว ที่มีการหยุดชะงักไป นักท่องเที่ยวต่างชาติหายไปแทบกลายเป็นศูนย์ คนไทยเองก็ไม่สามารถออกเที่ยวต่างประเทศได้ ดังนั้นเมื่อสถานการณ์โรคระบาดค่อยๆฟื้นตัว การกระตุ้นการท่องเที่ยวในระยะเริ่มแรก ก็ต้องอาศัยการเที่ยวในประเทศเป็นหลัก โดยในช่วงนี้หลายๆโรงแรมต่างก็มีการออกโปรโมชั่นหั่นราคากันอย่างน่าสนใจ ซึ่งส่วนมากก็สามารถที่จะเลือกวันพักได้ทั้งวันธรรมดาวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ สามารถจองได้ยาวๆกันไปเลย ซึ่งนับเป็นช่วงเวลาท่องเที่ยว เป็นโอกาสทองของนักท่องเที่ยวที่พอจะมีกำลังซื้อ ที่จะได้ที่พักสวยๆในราคาย่อมเยา และยังมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศได้ดียิ่งด้วยนะคะ และหากจะพูดถึงการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ คำคำนี้ก็จะเป็นคำยอดฮิตที่เป็นศัพท์ใหม่เกิดขึ้นก็คือ Travel Bubble นะคะ Travel Bubble เนี่ยจะถูกหยิบยกขึ้นมาในแง่ของการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ โดยคำนี้หมายถึงการจับคู่ด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มประเทศ ที่มีความมั่นใจในด้านความปลอดภัยของโรคโควิด -19 โดยจะมีการตกลงกันระหว่างรัฐบาลของแต่ละประเทศ ในการที่จะให้สิทธิพิเศษของการเดินทางเข้าออกระหว่างกัน โดยไม่ต้องถูกกักตัว 14 วัน แต่ก็ต้องมีการเช็คสุขภาพทั้งประเทศต้นทางและประเทศปลายทาง ว่าผู้เดินทางมานั้นเนี่ยปลอดจากโรคโควิด -19 จริง ด้วยวิธีการตามแต่ที่จะตกลงกันระหว่างประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่งในขณะนี้ก็มีหลายประเทศเริ่มนำแนวคิด Travel Bubble นี้มาใช้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีนกับเกาหลีใต้หรือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ หรือญี่ปุ่นเองก็กำลังอยู่ระหว่างพูดคุยกับประเทศไทย เวียดนาม ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์เช่นกันนะคะ ซึ่งแต่ในระยะเริ่มต้นเนี่ยผู้เดินทางส่วนใหญ่ในช่วงแรกก็จะเป็นนักธุรกิจเสียส่วนใหญ่ ส่วนนักท่องเที่ยวธรรมดาส่วนใหญ่ก็ รอให้สะดวกมากกว่านี้ ถึงจะค่อยไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็ยังไม่สายกัน ในส่วนของเรื่องความสะอาดปลอดภัยก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง เราจะต้องฝึกตัวเองให้กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ และเว้นระยะห่าง ซึ่งเราได้ทำกันมาตั้ง 3-4 เดือนจนชินแล้วนะคะ หากเราจะออกไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความสะอาดปลอดภัย มากกว่าหรือเท่ากับที่เราอยู่ที่บ้าน ดังนั้นในเรื่องมาตรฐานด้านความสะอาดและสุขอนามัยของโรงแรมร้านอาหารหรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะต้องมีเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ไม่ให้เหมือนกับแต่เดิมนะคะ ที่เคยมีมา เพื่อจะสร้างให้ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มั่นใจและรู้สึกปลอดภัยที่จะเดินทางออกมานอกบ้าน มากินมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระยะห่าง หรือ Social Distancing ในล็อบบี้โรงแรม ในห้องอาหาร ปรับมาตรฐานระบบระบายอากาศ ระบบฆ่าเชื้อ โดยเลือกวัสดุที่ใช้ ฆ่าเชื้อหรือเชื้อโรคไม่เกาะติดง่าย พยายามลดการสัมผัส เช่นการจ่ายเงินผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟน หรือ e-banking นะคะ นอกจากนี้ เพื่อเป็นการลดการสัมผัส ลดการแพร่เชื้อจากคนสู่คน ก็มีหลายๆแห่ง ทั้งแหล่งท่องเที่ยวหรือร้านอาหาร ก็มีการใช้หุ่นยนต์มาทำงานแทนคนนะคะ อย่างเช่นร้านกาแฟร้านอาหาร ในเกาหลีใต้ หรืออย่างในประเทศไทยเองก็มีการนำหุ่นยนต์มาช่วยตรวจคัดกรอง วัดอุณหภูมิลูกค้าก่อนที่จะเข้าโรงภาพยนตร์ แล้วก็ยังทำหน้าที่ต้อนรับและเปิดหนังตัวอย่างที่กำลังฉายให้ลูกค้าได้ชมด้วยนะคะ และด้วยมาตรการ Social Distancing ก็ทำให้สายการบินรถบัสรถไฟ จะต้องมีการนั่งห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ โดยจะต้องมีการขายตั๋วแบบเว้นระยะห่าง เว้นเบาะที่นั่งหรือเว้นแถว ดังนั้นจึงทำให้การขายตั๋วเนี่ยขายได้น้อยลง ในจำนวนที่นั่งเท่าเดิม เพราะฉะนั้นราคาตั๋วก็อาจจะแพงขึ้น หรือจองได้ยากขึ้น เพราะต้องแย่งกันมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ มาตรการ Social Distancing ในเรื่องของการเดินทางโดยสารรถนะคะ หรือเครื่องบิน นอกจากนี้ ในช่วงที่เราต้องอยู่บ้านเพราะโรคโควิด -19 นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง ทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลกต่างก็มีการให้บริการท่องเที่ยวเสมือนจริง หรือที่เราเรียกว่า Virtual Tour นะคะ ซึ่งสามารถให้เราเนี่ย เดินทาง Travel from Home นะคะ ก็คือเดินทางจากที่บ้านได้ โดยใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ เพียงแค่มีคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนเท่านั้น เราก็สามารถที่จะท่องเที่ยวไปได้ ทั่วหลายประเทศเลยนะคะ อาทิเช่นเดินเที่ยวในประเทศเยอรมัน หรือไปชมพีระมิดที่อียิปต์ หรือไปเดินเล่นอุทยานประวัติศาสตร์ ทั่วประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งภาพและก็ข้อมูลที่เหมือนเรา ได้เข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆเลยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยติดใจกับการได้เข้าไปเที่ยวในโลกเสมือนจริง ไปนะคะ และสุดท้ายเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยว กระทรวงสาธารณสุข หอการค้าไทย แล้วก็ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยนะคะ ก็ได้มีการร่วมมือกันทำโครงการนะคะ เป็นโครงการแนวทางความปลอดภัยด้านสุขอนามัย หรือที่เรียกย่อๆว่า SHA นะคะ ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีการมอบตราสัญลักษณ์ SHA ให้เพื่อเป็นการรับรองคุณภาพและมาตรฐานการให้บริการของสถานประกอบการนั้นๆนะคะ ที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว และผู้ใช้บริการได้ในอนาคต และยังถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยต่อไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับ New Normal การท่องเที่ยวในยุคหลังโควิด -19 ค่ะสำหรับวันนี้ช่องOM Channel ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องOM Channel ด้วยนะคะ และฝากกดติดตามในหัวข้อที่น่าสนใจต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ